อืม ถ้าแมวออกไปเนี่ย
ตัวตัวโคตรน่ารักเลยจ้ะ
อืมน่ารักมาก
เปิดประตูเลย เปิดประตู ให้น้อง เฮ้ยเดินหัวน้อง ขอโทษน้องเลย
อืม
ว้ายไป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  อืม จะอุ้มไหม ช่วย อย่าปล่อยน้องนะ
อืม
ช่วย
อืม
เอากล้องมากล้องมาไม่ปล่อยใช่ไหม
อืม
น้องน่ารักหรออยากอุ้มใช่ไหม
น้องน่ารักมากเลยอ่ะ
เฮ้ยน่ารักจับไข่น้องอ่ะ ถ่ายแมวดิ ปุ๊ก นะ
เอาโทรศัพท์มา
ดักที่ไปดักนี่ไปดักนี่
น้องแมว
โอ้ยรถเยอะ แม่ช่วยดิ
อืม
ที่มากระโปรงเนี่ย ชี้ว่าจะไปตรงนั้น
อืม
มาหาชี้เปล่า น้องอยาก เฉยหรือเปล่า
อืม
มาหาแถวเนี้ย มาหาที่ใหม่
อืม
น้องดักน้องนะ
อืม
เนี่ยใช่ที่โดนทิ่มอ่ะ
อืม อืม
ตรงนี้หรอ
ไม่โดนตรงนี้โดนทิ่มตรงนี้
อ๋อที่อ้อมมาตรงนี้
อืม
อ๋อเขาวิ่งเร็วเหรอ
อืม
จับน้องหน่อยดิ จับตรงไหนไปจับไปจับตรงนั้นเหรอ
เฮ้ยไปจากตรงนั้น นี่ไม่ดอกตรงนู้นจากตรงนั้น
เอาชอบเลย
อ่ะมา เฮ้ยน้อง น้อง น้องแมว น้องแมว แมว
ทำไมถือโทรศัพท์ดิ
เดี๋ยว เฮ้ยมันหนีไปแล้ว
มาแล้วจ้ะ
โหเลอะ เลอะ เว้ย
นี่น้อง ที่ขาที่ขาวดิ
อืม
จะไปยังไงจ๊ะ
อืม ควาย
ฮะ
ไปด่าไหม ด่าทีนี้ ไม่ของกูอีสัตว์
เนี่ย น้องดี
เฮ้
ว้าย น้อง โอ้ย
น้องน้อง
จับ
จะจับไง ไม่น่า
จับแมวจับแมวมา
ขี้ในกดปวดตีน ฮะ
น้องนะ นี่มันอะไรเนี่ย
อืม
ต้องมาจับแมวหรือเปล่า
อืม
ลองแล้วมั้ยหนังแหย่ ไม่ใช่
อืม เฮ้ยนี่นะ
ว้ายเกือบได้แล้วอ่ะ
เออ เฮ้ย
หลบหลัง
ตัวอะไรอ่ะ หมา หมากูก็จะจะนอกกลับมา
ไอ้ห่า โอ้ยช่วยด้วย ไปดู เอ้ย ระวังเหรอ
ใครดูโง่อ่ะ
ไป
ใครดูเนี่ยอยากโดนใครดูอ่ะ
ไม่รู้หรอก ไม่รู้ใช่ไหม
อืม
ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้หมายถึงว่า
อืม
ช่วยหน่อยทีขอบคุณไม่ได้ โอ้โอเค มีแผลตรงขาไหมเนี่ยพี่ดูดิ เนี่ยไม่มีเหรอ
ไม่มี โอ้เลอะ
มันเลอะ ตอนเมื่อกี้ที่ล้มเนี่ย
อืม ไปดูกันไหม ไปดู ดูคลิปตัวเองไหม
ไม่
ไปดูคลิปนี้ไหมที่อัดอยู่
ไม่
ทำไม
ขอจับแมวก่อนจับแมวก่อน
อืม
ไอ้ที่จับแมว
อืม
แมวไม่รู้
ไปเล่นละ จับแมวแทน อุ้ยแมงมุมเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย แมงมุม
อะไรอ่ะ
แมงมุมอะไรอ่ะ
ตัวอะไรวะ
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนใช่ไหม สไปเดอร์แมนสามรอบนี่
อืมสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
โห ไม่เป็นงูสามครั้ง
เต็มจ้ะวิ่งเดี๋ยวเหยียบไปงู
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไม่อยากหรอก
เหยียบดิเดี๋ยวเหยียบ กูเหยียบไป กูเหยียบงู
ฮะ
กูเหยียบงู กูกลัวเหยียบงู
ฮะ
กลัวเหยียบงู งูเหี้ย กลัวจะเหยียบงู
หรอ
อืม อืม
แผลปากกูไปแล้วมั่งไหมเนี่ย
อืม จบยัง
ฮะ
จบยัง
ยัง นี่เราต้องตามหาแมวนะ
อืม
ว้าย
เฮ้ยเด้อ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 
ตาตา ไป เรียกยาหาแล้วไป
อืม อืม จะหาได้ไงอ่ะ มันหายไปแล้ว ตรงนู้นมั้ง อืม ถ้าแมวหลงไปเจองูอ่ะ
ฮะ
ถ้าแมวหลงไปเจองูอ่ะ
งู ท้าแมวใช่ไหม
อืม
เฮ้
ปกติแมวดุอยู่ มันเคยสู้กับไข่ขาว
ฮะ
มันดุ มันดุอยู่ มันทำหน้าดุไข่น้อยหน่า
ใคร
น้อยหน่ามัน ตอนนั้นมันทำหน้าดุใส่ขาว ไข่ขาวมันวิ่งไล่ไข่ขาว น่าจะโหดน่าดู
ใคร
น้อยหน่า
แล้วก็ลูกอุปสรรคใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าเกิดว่า
แต่
ปะทะกับแมว
อืม
ไม่รอดแน่นอนใช่ไหม
อืม
เออแล้วแล้วก็ต้องไปซื้อแมวใหม่ใช่ไหม
ใช่
แม่
อืม
ซื้อแมวตัวใหม่
อืม
แมวตัวไหนนะ คนที่
จะเอาแมวตีนดำป่ะ โหดที่สุดในโลก
ฮะ โอ้ที่สุดในโลก
อืม
มันก็โหดไปใช่ไหม
อืม
มันยังไม่จะพังบ้านเรานะชี้
อืม เคยทำคลิปแล้ว
ไม่เอา
ทำคลิป
ไม่
วี เอส แมวตีนดำ วี เอส หมาสายพันธุ์อะไร
แมวตีนดำเหรอ
อืม
ตีนส้นตีนเหรอ
อืม
ตีนส้นตีนไม่เกี่ยวเว้ย
แมวเท้าดำอ่ะ
เอาดำวิ่งไม่กว่าโอ้
อืม เฮ้ยเออ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เก็บเลย
ลืมไปใช่ไหม
อืม
เขาเห็นไอ้กวาด
อืม ก็เห็นก่อน เฮ้ย ดูหมา
ขูดดูดิ แล้ว
อะไรอ่ะ เมื่อ
เรื่องใครไม่รู้
เมื่อ
เรื่องใครไม่รู้อย่าไปเหยียบ
อืม
ตามตามเลือดตามไปนะ
อืม
ตามเลือดไปดิ
ร้อน ร้อนนิดนึง
นี่มันตาม
จบคลิปยัง
ปุ๊บ
อืม
หาย
อืม
เยอะมาก
อืม
เนี่ยทั้งทางน่าจะเป็นเลือดสัตว์อะ
อืม
แต่แมวโหดนะ
อืม
ขนาดแมวกัด กัดหนูว่า ไส้ไหลนะ
อืม
ถึงแม้หนูจะสู้กับแต่ได้นาโหดนะ
อืม
หนูสู้
โหเท่าแมวตีดำปะ
ถ้าเกิดว่าแมวแต่ว่าแม่นานะคะ แมวดำ
อืม
โหดที่สุดในโลก
อืม
ได้ที่หนึ่ง
อืม
กับปะทะแมวอื่นใช่ไหม
อืม
แมวอื่นสู้ไม่ได้
แมวไม่ไม่เห็นแมวอยู่มันคือแมวปลาร้ามันโหดมากเลยแมวปลาแมวปลาร้า
มันข่วนจนเลือดออกเหรอ
อืมมันมันเป็นแมว แมวปลาร้า
สัตว์ มันเป็นมันโอ้แค่พูดก็น่าเกลียดละ ชื่อมันน่าเกลียดไหม
อืม
น่าเกลียดแค่นี้ก็รำคาญแล้ว
อืม
และปล่อยให้มันโดนกัดไปแล้วก็เจ็บอยู่แล้ว
แมวแมวปลาร้า วี เอส แมวตีนดำ
แต่มันมันนิสัยดีนะ
อืม อะไร
มันนิสัยดีนะ
ไม่ดีนะ ไม่ดี
จับแมวได้ไง
นะ
จับแมวได้ปะ
แมวอะไร
จับมันได้ไหม
จับมันเลยน้อยหน่า
ไม่ใช่ไม่ใช่จับจับ แมวตีนดำได้ไหม
ไม่มันอยู่ไหนไม่รู้มันอยู่แอฟริกาอะไรไม่รู้
มันอยู่ไอ ฟินเหรอ
ไม่รู้
น่าจะอยู่ อุ๊ย ตามเลือดตามตามทางเลือดไปไหม
อืม
ไปทางนี้ทางนี้ ก็จะหาอุ้ย
แล้วก็ไปนู่น
นี่
จบ
นี่
จบแล้ว
เลือดเต็มเต็ม
เฮ้ย
เต็มเต็ม
เต็มเลยเต็ม
เลือด
เลือดคิดว่าเลอ
เลือด เลือดเข้มไหม
เข้ม
เข้มอยู่ นี่นี่เหรอ นี่
เฮ้ย จบแล้วนะ เราอย่าเพิ่งจบ อย่าเพิ่ง
ที่ใส่เลยเนี่ย
อืม
หนูใส่สด
อืม
เออใส่สดก็ใส่เลย มีประตูกูปล่อยตัวนั้นอยู่
อืม
ลืมอย่าไปเหยียบนะ เพราะจะไม่ได้มันตายแล้ว
อืม
เออ เหยียบเลือดไอ้ชา เลือด มาแก้มันดูสิ แก้นะ
อืม อืม
เป็นอะไรที่ไม่ใช่สัตว์
อืม อืม ยาก อืม
ต้นไม้ตรงนี้แหละ
อืม
ไปหลอนก็จะมาล่าท้าผีที่ไม่หลอน
หมา อืมเฮ้ยไม่
ใส่โหดนะถ้าผมมันดุนะ
หมาอะไรอ่ะ อืม จบ
แล้วตัวต่อ
ไม่ถ่ายวิดีโอ
จบทำ
กลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้วหรอ
น่า
ทำไมแกไปหาโอ้โหล่ะ
ใช่
ทำไมไปอยู่ตรงนั้นคะ
ทำไมจะอยู่ตรงนั้นคะน้อยนา
ผู้หญิงอะจ๊ะ
ใช่ผู้หญิงน่ารักที่สุดก็คือน้อยหน่านะคะ
คะ คะ จะหนีนะ
เดี๋ยวหนีนะคะ อุ้มมัน อุ้มมัน มาตรงนู้นแล้วก็ไต่มาตรงนั้น โอ้ น้อยหน่าน่ารักมาก เดี๋ยวให้มันน้อยหน่ามันหาย อุ้ยอะไร เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเร็วเร็วดิเฮ้ยมันไม่ตัน เร็วเร็วข้ามมาเลยเชื่อดิ โอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ย เฮ้ย แมว
น้องน้องแฮปปี้
นี่น้อยหน่า
ไอ้อีก
เดี๋ยวไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปตรงนู้น ด่วนเลย
ดวนดวน
มีงูนะ งูไม่เกี่ยวงูไม่เกี่ยว เวีย เฮ้ยไอ้เชี่ยมันมีหนูปะวะ เว้ย น้อยหน่า
แล้ว แล้วคนพูด
เมียวเมียว
เนี่ยเกือบ
เมียว เมียว เข้าบ้าน
มันน้องให้อุ้มแบบเนี้ย
อืม
แบบนี้ไม่หนักอ่ะว่าที่
เข้าบ้าน
ทำไมนะนอนนะคะ
ค่ะนอนนะ
ไม่นอนนะ
นะ นอนนะคะน้อยนา นอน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 
น้องน้องหาตรงไหนเปิดประตูได้
อืม อืม
มาเข้าไป
ไปเปิดประตูห้องนู้นไหม
ให้น้องนอนด้วยกัน
อ๋อ ให้อยู่นี่ ให้น้องอยู่นี่ค่ะ
มาแล้ว มัน อยู่นี่นะ
มันอยู่นี่นะ
ไปไหนนะ